สวัสดีครับ คลิปนี้มาดูสีกันดีกว่านะครับ พอดีผมได้สีมา สี่ ขวดนะครับ เป็นสีที่เขาส่งมาจากร้านนะครับ basicboss gundam สี แอร์บรัช นะครับ เป็นร้านใน Shopee นะครับ ลองไป search ดูนะฮะ ผมน่าจะขึ้นลิงก์แล้วก็ขึ้นรูปให้ดูด้วยนะครับ ตอนนี้นะฮะ มันจะเป็นสีสำหรับพ่นโครงในก็ได้นะครับ เป็นสีทอง เป็นสีที่ผมชอบใช้อะนะครับ พวกพ่นโครงในกันดั้มพ่นไอ้พวกงาน Transformer อะไรพวกนี้นะครับ สีเนี่ยมันไม่ใช่สีที่แบบผสมมาแล้วนะ เราต้องมาผสมเองนะครับ ผสมกับทินเนอร์ของเขาขวดแบบนี้นะฮะนี่นะครับ ก็เป็นสีของค่าย JUMPWIND นะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ มันค่อนข้างมืดนะครับ JUMPWIND นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูทีละเนื้อสีก่อนนะครับนี่มันเป็นสีที่เราต้องผสมกับทินเนอร์ก่อนนะ ไม่ใช่ว่าแบบพ่นได้เลยนะฮะสัดส่วนจะเป็นหนึ่งต่อสองนะครับนี่นะครับเนื้อสี อาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวพ่นให้ดูเลยดีกว่านะครับ ก็ถ้าเกิดผมพ่นสีแนวเนี้ยผมจะพ่นกับ ผิวที่เป็นรองพื้นด้วยสีดำเงานะครับ แล้วก็ค่อยพ่นนะฮะอันนี้เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ เป็นสีทองนะครับ ชื่อนี้นะฮะเนื้อสีจะประมาณนี้ดูอย่างนี้ดีกว่าง่ายกว่านะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะครับ เป็นสี Titanium Alloy นะครับนี่ นะฮะ ผมที่ผมสังเกตได้เนี่ยคือเนื้อสีมันค่อนข้างจะละเอียดมากนะครับ แทบจะไม่เห็นเกล็ดสีที่แบบ ใหญ่ๆเลยอะนะครับ เนื้อสีละเอียดมาก สีของบางค่ายที่พ่นที่ผมใช้พ่นเนี่ยนะครับ แบบผสมแล้วเนี่ยนะครับ เกล็ดสีใหญ่มากบางทีพ่นแอร์บัตไม่ออก นะฮะ นี่เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ เนื้อสีเป็นแบบนี้นะครับ สีพวก Transformer เนี่ยผมว่าแบบนี้น่าจะดี เดี๋ยวผมจะลองพ่นดูนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องเตรียมของก่อนนะฮะเตรียมเอ่อเป็นพ่นใส่ช้อนแล้วกันนะ เป็นพ่นใส่ช้อนที่พ่นสีดำเงาเอาไว้แล้วนะครับ สีพวกนี้ผมจะชอบพ่นใส่พื้นผิวที่เป็นสีดำเงานะครับ มันทำให้สีมันค่อนข้างจะเงาทีนี้นะครับก็จะมาลองพ่นให้ดูนะครับ ก็ผมผสมสีไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสี่ขวดนะฮะแต่ว่าจะบอกก่อนว่ามันจะได้ยินเสียงบรรยากาศนะครับ เป็นเสียงเครื่องดูดสีนะครับ เครื่องนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นเสียงบรรยากาศรอบนอกนะครับ เพราะว่ารอบบ้านเขาทำบ้านอยู่เสียงนกเสียงอะไรพวกนี้นะครับ มันจะมีเสียงเพราะว่าตอนนี้ผมเปิดหน้าต่างนะครับรอบห้องเลยเวลาผมทำสีเนี่ยผมจะไม่ปิดไม่ปิดหน้าต่างนะผมจะเปิดให้อากาศมาระบายมากที่สุดนะครับ ผมพ่นอยู่ในบ้านเนี่ยบางทีสีมันจะกลิ่นทินเนอร์เนี่ยมันจะวนอยู่ในบ้านมันจะรบกวนคนในบ้านนะครับถึงมีตู้พวกนี้ก็เถอะแต่ว่าเพื่อความชัวร์นะครับก็จะเปิดหน้าต่างทั้งหมดเลยนะฮะบอกไว้ก่อนนะครับมันจะมีเสียงกวนนิดนึงก็อันนี้นะครับตรงขวดเลยนะครับผมผสมไว้เป็นสีนี้นะครับก็ลองพ่นเล่นพ่นอะไรไปแล้วนะครับกว่าจะลองกว่าจะพ่นได้นะครับก็ประมาณหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าพอเรามาลองใช้สีสีนึงเนี่ยเราทำตามสูตรเดิมทุกครั้งมันไม่ใช่นะครับไอ้สีเนี่ยเจ้าของเขาบอกว่าให้ผสมไอ้ผสมหนึ่งต่อสองนะครับแต่ก็ไม่ได้บอกว่าผสมไอ้ไม่ได้บอกว่าต้องปรับแรงลมมากแรงลมน้อยเพราะว่าสีบางยี่ห้อบางสูตรนะครับเขาจะบอกว่าต้องปรับแรงลมเท่าไหร่พ่นยังไงแบบพ่นพ่นผ่านๆแบบผ่านๆหรือว่าพ่นซ้ำอันนี้ผมไม่รู้นะอันนี้คือต้องทดลองเอาเองนะครับแต่ว่าให้ดูเนื้อสีก่อนนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าผมก็ลองพ่นเล่นพ่นอะไรไปนะครับอันนี้คือขวดสีนี้นะครับเป็นเบอร์สองนะครับเนี่ยสีทองอันนี้นะครับอันนี้พ่นเล่นไปแต่ว่าไอตัวรองพื้นเนี่ยเป็นรองพื้นที่ผมพ่นทิ้งไว้นานแล้วนะครับเป็นสีดำเงานะครับก็พ่นทับเข้าไปเลยเอ่อผลที่ได้เนี่ยคือจัดว่าดีเลยนะอันนี้คือพ่นเล่นนะครับพ่นแบบ พ่นทดลองอ่ะนะครับพ่นเป็นสีเดียวคือสีที่ได้เนี่ยคือเนื้อดูดิเนื้อละเอียดมากนะครับไม่ปกติ airbrush ผมเนี่ยจะพ่นสีของบางยี่ห้อไม่ได้นะครับเพราะว่าหัวมันเล็กพ่นสีบางยี่ห้อเนี่ยไอสีทองที่มันมีเกล็ดเนี่ยนะครับมันจะไปอุดตรงตรงหัวนะครับมันพ่นไม่ออกแต่ว่าอันเนี้ยพ่นลื่นมากนะครับแล้วดูความเงาอันนี้คือพ่นเล่นๆนะดูสีทองดิ ดูความเงาเงาขนาดนี้เลยนะครับก็คือเป็นสีตัวนี้นะครับเป็นเบอร์สองอันนี้นะฮะเดี๋ยวเบอร์สองผมอาจจะไม่ต้องพ่นแล้วมั้งนะครับเพราะว่าดูจากอันนี้ก็รู้แล้วนะครับดูความเงานะครับเป็นโทนนี้เลยนะฮะนี่นะครับเป็นสีเบอร์สองอันนี้นะครับใครชอบนะครับเป็น Prime นะครับ Metal เบอร์สองอันนี้นะครับก็ลองไปดูที่ลิงก์นะครับใน Shopee นะฮะอันนี้เบอร์สองผมคงไม่ต้องพ่นแล้วมั้งนะครับเพราะว่าดูจากในกล้องก็ดูโอเคอยู่นะครับหรือว่าจริงๆมันสามารถพ่นได้สวยกว่านี้ไม่รู้นะเขาไม่ได้บอกวิธีพ่นผมนะฮะก็คือบอกว่ามันต้องผสมหนึ่งต่อสองแค่นั้น <laughs> นะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะเดี๋ยวจะลองพ่นเป็นตัวนี้ดูนะครับตัวนี้ผมก็ลองพ่นไปแล้วก็ได้โอเคนะแต่ว่าผมไปวางไว้ไหนไม่รู้เดี๋ยวลองพ่นให้ดูหน้ากล้องเลยแล้วกันนะฮะเวลาพ่นงานนะครับที่เป็นพวกสีเงินสี metal อะไรพวกนี้นะครับผมจะพ่นใส่รองพื้นที่มันเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับมันจะช่วยให้มันมีความแวววาวเงาเข้าไปอีกนะครับแต่ว่าช้อนเนี่ยต้องบอกก่อนว่าช้อนมันเงาอยู่แล้วส่วนหนึ่งนะครับมันทำให้ไอ้สีดำเนี่ยมันดำเงาเข้าไปอีกนะฮะเดี๋ยวผมจะลองพ่นสีตัวนี้ให้ดูนะครับนี่สีตัวนี้นะครับเป็นสีเบอร์หนึ่งนะครับเป็น Prime Metal นะครับก็ผมผสมใส่ airbrush ไว้แล้วนะครับเดี๋ยวลองพ่นดูนะผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องพ่นยังไงนะพ่นพ่นผ่านหรือว่าพ่นให้มันทึบก็ไม่รู้นะครับ อันนี้พ่นผ่าน อันเนี้ยเนื้อสีเท่าที่ดูนะเนื้อสีเหมือนพวก เหมือนพวกอะไรอ่ะสีของยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งอ่ะที่มันเป็นสีออกเป็นเดินไปดูสีมานะครับเอาตรงๆคือจำชื่อสีไม่ได้นะครับไปดูมามันเนื้อสีแบบนี้นะครับมันคล้ายๆพวกสีโคมอ่ะนะครับสีโคมที่มันแบบเงาพวกที่พ่นโชคพ่นอะไรพวกนี้นะครับเนื้อสีมันประมาณอย่างนั้นเลยนะ แต่ว่าอันเนี้ยผมไม่มั่นใจว่าผมต้องพ่นแบบผ่านๆแบบการพ่นแบบผิวโคมหรือเปล่านะครับถ้าเป็นพวกโคมเนี่ยเขาจะพ่นผ่านๆนะครับไม่ได้พ่นจนทึบนะฮะเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบนี้มันจะเงามากนะครับคือเงาแบบสะท้อนนะแต่ว่ามันไม่ได้สะท้อนภาพแบบชัดเหมือนกระจกอะไรแบบนั้นนะครับคือมันเงาแบบนี้นะฮะจะเห็นเป็นลางๆเป็นเงาลางๆก็ถือว่าเงาอยู่นะนะครับสีนี้นะครับก็จะเป็นสีตัวนี้ นะครับเอ่อนี่ นะฮะไม่รู้ว่าพ่นผิดพ่นถูกนะนะครับนี่ เป็นขวดนี้นะครับ สีต่อไปที่จะพ่นนะครับเป็น Titanium Alloy นะครับเป็นเบอร์หกนะครับนี่นะครับผสมไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็เดี๋ยวลองพ่นดูนะครับเขย่าก่อน อันนี้พ่นตามที่แบบเห็นเนื้อสีนะครับว่ามันจะพ่นปาดหรือว่าพ่นทึบกันแน่ อันนี้ผมไม่มั่นใจ เจ้าของที่เขาส่งมาเขาไม่ได้บอกนะฮะว่ามันต้องพ่นยังไงเดี๋ยวกันนะ คล้ายๆนะครับคล้ายๆสีเมื่อกี้เลยแต่ว่าอันนี้จะ เนื้อจะสว่าง อันนี้น่าจะพ่น น่าจะพ่นเหมือนเหมือน เหมือนโคมอ่ะนะครับเหมือนสีโคมเลยอันนี้จะจะดูมืดกว่า ดูในกล้องเห็นชัดไหมอันนี้โทนสีจะดูมืดกว่านะครับอันนี้จะดูสว่างกว่านิดนึง พ่นปาดๆนะครับพ่นแบบนิดเดียวนะครับเต็มแล้วเนื้อสีแน่นมาก นะครับคือพ่นนิดเดียวเลยนะครับแล้วก็เนื้อสีแน่นนะครับแล้วก็มีความละเอียดสูงพ่นเนี่ยไม่มีเจอสีแบบอุดตันหรือว่าพ่นแล้วแบบติดๆเลยนะนะครับเกล็ดสีนี่คือแบบละเอียดเลยอะนะครับเนื้อสีดีมาก นะฮะดูดิ แต่ไม่รู้พ่นถูกหรือเปล่านะ <laughs> ให้ดูว่าเนื้อสีมันจะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเป็นตัวนี้ นี่นะฮะ มาดูอีกสีหนึ่งนะครับเป็นเบอร์เจ็ดนะครับอันนี้คือสีที่ผสมไว้แล้วนะครับเดี๋ยวลองพ่นให้ดูนะฮะก็เขย่าก่อน แล้วก็อันนี้คือช้อนนะครับช้อนที่ผมพ่นสีดำเงาเอาไว้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวลองไล่ฝุ่นนิดนึง ไม่ใช่ฝุ่นหรอกมันเป็นมันเป็นรอยของผิวที่ไม่ได้ขัดก่อนนะครับช้อนพวกนี้มันผิวมันไม่ค่อยเรียบอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดพ่นบนพื้นผิวดีๆเนี่ยนะครับน่าจะสวยกว่านี้นะครับเดี๋ยวลองพ่นดูนะครับเขย่า เขย่าแล้วนี่หว่า <laughs> เนี่ยพอผมเปิดหน้าต่างมันจะมีเสียงรอบๆบ้านนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยที่ผมทำคลิปช้าเนี่ยเพราะว่ารอบบ้านจะมีหมานะครับมีก่อสร้างมีอะไรพวกนี้บางทีผมแบบถ่ายถ่ายคลิปอยู่เสียงมันดังอ่ะผมก็เลยขี้เกียจอันนี้คือไม่ได้เป็นข้อแก้ตัวนะคือจริงๆเลยผมต้องรอจังหวะที่แบบอย่างเงี้ยเสียงเงียบๆเวลาทำคลิปแต่วันนี้เปิดเลยนะครับเปิดรอบทิศทางเลยรับเสียงอันนี้เป็นสีเบอร์เจ็ดนะครับเดี๋ยวลองพ่นดู อันนี้มันจะแบบอันนี้แบบ มันเป็นแบบติดดำอยู่แล้วนะ เป็นโคมแบบดำๆอ่ะ น่าจะแค่นี้ อันนี้ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่าแต่ว่าหน้ากล้องเนี่ยมันเป็นสีเงาเงาแบบ มันเป็นโคมดำอ่ะผมอธิบายไม่ถูกลองเทียบกัน ไม่ ยังไงดีวะ <laughs> คือจะเห็นจะเห็นความแตกต่างเลยนะครับมันจะมีเนื้อสีมันจะต่างกันอันเนี้ยตอนแรกเอ่ออันนี้อันนี้สว่างสุดนะครับอันนี้รองลงมาอันนี้ดำสุด นี่นะครับ มันไม่ได้ดำแบบดำที่จะเป็นดำเงานะมันเป็นดำที่มันติดติดสีเงินนิดๆอ่ะนะครับ น่าจะเป็นตาม เป็นไอรอนนะครับเป็นสีไอรอนน่าจะเป็นสีโทนประมาณนี้อยู่แล้วมั้ง นะครับเดี๋ยวลองพ่นดูอีกทีดิแต่ผมว่ามันไม่น่าจะพ่นจนทึบอะสีแบบนี้นะครับถ้า ถ้าพ่นทึบมากๆมันไม่น่าจะเงาไม่น่าจะเงาสวย เออไม่ใช่หรอก น่าจะพ่นแค่นี้มากกว่านะครับถ้าเกิดผมพ่นไม่ผิดนะคือมันจะไม่ใช่ดำเงานะที่ที่เห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยแต่ว่าในกล้องมันอาจจะเป็นแบบดำเงาแล้วออกติดเทาจริงๆเนี่ยมันเป็นสีก็อย่างที่เขาชื่อเขาอะเป็นไอรอนนะครับประมาณนี้นะฮะนี่ก็ถ่ายรีวิวให้ดูนะครับสำหรับสีนะครับก็เท่าที่ลองใช้ดูนะอันนี้ไม่ได้ว่าเพราะเขาให้มานะคือสีดีนะครับสีดีเลยนะฮะ สีดีทั้งสี่สีเลยแต่ว่าไอ้สีเนี้ยผมอาจจะ การใช้งานของสีเนี้ยอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าสีมันไม่ค่อย เวลาถ่ายถ่ายวิดีโอเนี่ยสีมันไม่ค่อยมีความแตกต่างเดี๋ยวผมจะลองถ่ายรูปให้ดูทีนึงว่ามันจะมีความแตกต่างหรือเปล่านะครับมันจะคล้ายๆดำเงาอะนะครับแต่ว่าไอ้สามสีเนี้ยคือใช้ได้ดีเลยมันเป็นสีที่เป็นแบบ สวยอะนะครับเป็นสีเนื้อละเอียดนะครับเนื้อละเอียดมากนะครับแล้วก็พ่นแป๊บเดียวเต็มเลยอย่างที่เห็นในคลิปคือพ่นแบบไม่เยอะนะครับแล้วก็เต็มใช้สีน้อยมากนะครับคือมันเต็มไวนะครับแล้วใช้สีเนื้อสีน้อยได้ผสมไว้ แบบนิดเดียวเลยอะนะครับแล้วก็สีแน่นมากนะครับละเอียดดีนะครับใช้ได้เลยสวยนะฮะก็ใครที่ชอบนะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเขาไว้ให้นะครับแล้วก็ลองไปสอบถามราคากันเอาเองแล้วกันนะครับก็เอามารีวิวให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ